รายงานพิเศษในช่วงนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูในเรื่องของการขุดบ่อน้ำตื้นรับมือภัยแล้งค่ะ โดยศูนย์ปภเขต สิบสอง songkhla นะคะ ได้มีการขุดบ่อน้ำตื้นตามคำร้องของพี่น้องประชาชน หวังที่จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของการขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค และทำการเกษตรในช่วงฤดูแล้งนี้ค่ะ โดยรายละเอียดในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
ภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ศูนย์ปภเขตสิบสอง songkhla ที่กำลังใช้เครื่องขุดเจาะบ่อน้ำตื้นจำนวนหนึ่งชุดเร่งขุดเจาะบ่อน้ำของชาวบ้านในตำบลทุ่งหวัง อำเภอเมือง จังหวัด songkhla ตามที่ยื่นคำร้องผ่านองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหวัง และส่งเรื่องมายังศูนย์ปภเขตสิบสอง songkhla ให้ดำเนินการขุดเจาะบ่อน้ำตื้นเพื่อรองรับน้ำไว้ใช้ในครัวเรือนและไว้ทำการเกษตรในช่วงหน้าแล้ง ยิ่งในช่วงนี้เข้าสู่ช่วงหน้าแล้ง ศูนย์ปภเขตสิบสอง songkhla จึงเตรียมเครื่องจักรและกำลังเจ้าหน้าที่ไว้พร้อมที่จะออกบริการช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลังในพื้นที่เขตความรับผิดชอบ ห้า จังหวัดภาคใต้ ได้แก่ จังหวัดสตูล จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา จังหวัดนราธิวาส และจังหวัด songkhla โดยจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปตามพื้นที่ซึ่งตำบลทุ่งหวังมีชาวบ้านแจ้งความประสงค์เพื่อขุดเจาะบ่อน้ำตื้นแล้วกว่า สองร้อย บ่อ โดยจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงขาดแคลนน้ำและรับมือภัยแล้งได้ เนื่องจากชาวบ้านกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำอาชีพเกษตรกรปลูกสวนผลไม้
บ่อน้ำตื้นนี้มีศักยภาพของมันก็สามารถขุดได้อยู่ที่ความลึกที่ประมาณ สิบห้า เมตรนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางของท่อบ่อก็ หนึ่ง เมตรนะครับ ท่อบ่อนี้ก็มีความสูงก็ ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับเราก็ ขุดแล้วใช้เวลาในการขุดก็บ่อหนึ่งก็ประมาณ ห้าชั่วโมงสี่ชั่วโมงครับสี่ชั่วโมงแต่ถ้ามันมี อาจจะมีปัญหาอุปสรรคก็อาจจะห้าชั่วโมงหกชั่วโมงได้ในในในบางครั้งนะครับนี่คือหลักความความจำเป็นที่ว่า เพื่อเข้าไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหา ฝนทิ้งช่วงและก็ภัยแล้งที่ผ่านมาแล้วก็ได้เตรียมเตรียมบ่อนี้รับน้ำไว้เพื่อใช้อาจจะเกิดภัยแล้งปลายปีครับภาคหน้าด้วยนะครับนี่คือแนวความคิดของท่านผอ.ศูนย์ที่จะส่งเครื่องไม้เครื่องมือมาให้กับร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ
ลุงจิตแก้วมาก หนึ่งในชาวบ้านตำบลทุ่งหวัง ที่หันมาใช้พื้นที่ว่างเปล่าจำนวนสองไร่บริเวณบ้าน เริ่มทำการเกษตรอย่างจริงจัง เนื่องจากเมื่อก่อนปลูกแค่พอกินพอใช้ในครัวเรือน แต่ปัจจุบันตลาดผักผลไม้เริ่มมีมากขึ้น โดยเฉพาะจำปาดะ ซึ่งเป็นผลไม้ที่ไม่ต้องนำไปส่งขายในตลาด เมื่อถึงช่วงผลผลิตก็จะมีพ่อค้าคนกลางมารับถึงสวนซึ่งการได้รับความช่วยเหลือขุดเจาะบ่อน้ำตื้น จะเป็นส่วนช่วยทำให้ผลผลิตภายในสวนที่กำลังลงปลูกรอบใหม่เจริญเติบโตและออกผลผลิตสร้างรายได้ตลอดทั้งปี
ภาคใต้เรานี่น้ำมันไม่ ไม่มีแหล่งน้ำใหญ่ๆอะลูก อาศัยน้ำฝน ถ้าวันไหนฝนไม่ตกเราปลูกของไว้แล้วมัน ทำให้เสียหายทีหลัง ก็ถ้าน้ำแห้งก็ จบกันลูกไม่มีน้ำบ่อ ทุกแปลงของลุงมีบ่อน้ำตลอด แต่ก่อนจ้างเขาขุดกับมือลูก ตอนหลังก็มีโครงการมาก็ ทุกปีขุดถ้าปีไหนไม่ทันก็ไม่ขุดปีไหนทันก็ขุด ถ้าฝนตกก่อนมันก็ ทำไม่ได้ ปีนี้โอกาสดีมากลูก เพราะฝนมันทิ้งช่วงให้ระยะหนึ่ง
โดยผู้ที่สนใจสามารถแจ้งความจำนงได้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของตนเอง จากนั้นทางท้องถิ่นจะรวบรวมความประสงค์มายังศูนย์ปภเขตสิบสอง songkhla ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถทยอยขุดไปแล้วประมาณ หนึ่งร้อย บ่อ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ได้เร่งดำเนินการช่วยเหลือประชาชนในช่วงหน้าแล้งตามที่ร้องขอ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเรื่องน้ำ เพื่อการอุปโภค และเพื่อการเกษตร บดินทร์ พรหมสุขถ่ายภาพ ปิยดาชยานัย ทีมข่าว nbt ภาคใต้ รายงานจากจังหวัด songkhla